สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านกอล์ฟออกซิเจนค่ะ จะมาแนะนำเครื่องพ่นยาเป็นของ SK Max เป็นของยี่ห้อสีเขียว รุ่น W201A อัตราการปล่อยฟองละอ๋อย สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านกอล์ฟออกซิเจนค่ะ จะมาแนะนำเครื่องพ่นยาเป็นของ SK Max เป็นของยี่ห้อสีเขียว รุ่น W201A วิธีการใช้เครื่องตัวนี้ไม่ยากเลยนะคะ จะมีตัวเครื่อง และก็จะมีที่พ่นยา เครื่องตัวนี้เบามากนะคะ น้ำหนักแค่ 1.6 กิโล ใช้กับไฟบ้านได้เลย อัตราการปล่อยของยาละอองฝอยจะอยู่ที่ 6 ลิตรต่อนาที ตัวนี้นะคะ จะมีที่เปิดปิด แล้วก็ที่เสียบพ่นยา ใช้งานได้ง่ายมากเลยค่ะ วิธีการใช้เสียบสายเข้ากับรูนี้นำยาใส่ในกระป๋อพ่นยา แล้วเปิดเครื่อง การพ่นยาแต่ละครั้ง ต้องให้ยาในกระป๋อนี้หมดก่อน หรือว่าควันไม่ออก ก็ถือว่าเสร็จแล้ว สนใจติดต่อได้ที่ร้านกอล์ฟออกซิเจนค่ะ อยู่ถนนบายพาสฝั่งตะวันตก ตรงข้ามที่ร้านรถพระอาจารย์พกโชค บ้านห้วยปลากั้งนะคะ สนใจติดต่อ 0834809392 และ 0866725325 สวัสดีค่ะ